ช่วงนิทานธรรมกับท่านว.วชิรเมธี สนับสนุนโดยบริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย
พระอาจารย์ครับ คุณครูเขาให้ผมไปหาคำว่าเนรคุณ
ความหมายของคำคำนี้หมายถึงคนที่คนอื่นเขาทำคุณให้เรา แล้วเราทำเป็นลืมบุญคุณที่คนอื่นเขามีต่อเรานั้นพระอาจารย์จะเล่าตัวอย่างให้ฟัง ในครั้งพุทธกาลนะลูกนะ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นคนที่เดินทางไปเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ครูบาอาจารย์คนนี้เป็นคนที่ มีฐานะยากจน ไม่มีชื่อเสียง แต่ว่าเขามีของดีนะ คือมีวิชาเสกมะม่วง
โห วิชาเสกมะม่วง
ชายหนุ่มคนนี้หลังจบวิชาแล้วก็กลับบ้าน ไปร่ายมนต์เสกต้นมะม่วงให้ชาวบ้านชาวเมือง แล้วก็ขายมะม่วงทิพย์จนมีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมา สำนักราชวังจึงเรียกชายหนุ่มคนนี้เข้าไปเฝ้าพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จึงมีรับสั่งให้ไปเอาต้นมะม่วงมาหนึ่งต้น ชายหนุ่มคนนี้ทำพิธีร่ายมนต์เสกมะม่วงทูลถวายพระราชา พระราชาเสวยแล้วก็บอกโอ้โห เธอไปเรียนจากใครมาล่ะเนี่ย
และเขายอมบอกไหมครับ ว่าครูเขาเป็นใคร
ชายหนุ่มนึกถึงครูบาอาจารย์ของตัวเองซึ่งเป็นครูที่ไม่มีชื่อไม่มีเสียง ก็จึงกราบทูลพระราชาด้วยข้อความอันเป็นเท็จว่าหม่อมฉันไปเรียนกับอาจารย์คนหนึ่ง เกิดในตระกูลพราหมณ์ พระราชาก็บอกโอ้โห วันหลังนะ เธอต้องไปเชิญอาจารย์ของเธอมาสอนมนต์วิเศษให้ฉันด้วย แต่ตอนนี้เธอน่ะมาช่วยเสกมะม่วงให้ฉันกินดีกว่า ชายหนุ่มก็หันไปหาต้นมะม่วงแล้วก็ร่ายมนต์ไม่มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น พระราชาทรงกริ้วมาก ถามว่าทำไมมนต์ของเธอจึงเสื่อมล่ะ บอกฉันมานะว่าทำไมมนต์ของเธอจึงเสื่อม โกหกฉันใช่ไหม ชายหนุ่มก็บอกว่าเมื่อกี้หม่อมฉันละอายที่จะกราบทูลพระองค์ว่าอาจารย์ของหม่อมฉันนั้นเป็นแค่คนยากจนคนหนึ่ง พระราชาก็บอกว่าโอ้โหตายละ นี่เธอเป็นคนเนรคุณอาจารย์ขนาดนี้ทีเดียวหรือ พระราชาก็สั่งให้มหาอมาตย์จับชายหนุ่มผู้เนรคุณครูบาอาจารย์คนนี้ออกไปเฆี่ยน100 ที แล้วไล่ตะเพิดเขาออกจากเมือง นี่แหละโบราณท่านจึงบอกว่า คนที่เนรคุณคนไม่มีวันเจริญ อย่าละอายที่จะบอกว่าใครเป็นผู้มีบุญคุณต่อเรานะลูกนะ
ครับ พระอาจารย์ครับ งั้นผมขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ